นักศึกษาหลักสูตรการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยสำหรับนักบริหารระดับสูงรุ่นที่ สิบสี่ สถาบันพระปกเกล้าเดินทางมาศึกษาดูงานที่จังหวัดพังงา นายวรพจน์รัฐศรีมารองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาได้ต้อนรับและบรรยายสรุปให้นักศึกษาหลักสูตรการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยสำหรับนักบริหารระดับสูงรุ่นที่ สิบสี่ จากสถาบันพระปกเกล้าซึ่งเดินทางมาศึกษาดูงานที่จังหวัดพังงาที่ชุมชนอิสลามเกาะปัญญีเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยมีคณะนักศึกษาประกอบด้วยสมาชิกรัฐสภาผู้บริหารระดับสูงจากหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจองค์กรอิสระสื่อมวลชนบุคลากรจากภาคเอกชนและองค์กรต่างๆรวม หนึ่งร้อยสี่สิบ คน โดยคณะนักศึกษาได้เดินทางไปศึกษาดูงานที่หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขบ้านหินลาดหมู่ที่ หก ตำบลท้ายเหมืองซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ประสบความสำเร็จในการบริหารงานกลุ่มออมทรัพย์จากการเริ่มดำเนินการเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ มีสมาชิกเพียง หกสิบแปด คน มีเงินสัจจะสะสมครั้งแรก เก้าพันแปดร้อย บาท โดยในปัจจุบันมีสมาชิกถึง แปดร้อย คน และมีเงินสัจจะสะสมรวม สิบเจ็ดล้านห้าแสนห้าหมื่นหกพันสามร้อยสิบ บาท ต่อจากนั้นได้เดินทางไปศึกษาดูงานที่บ้านท่าดินแดงและบ้านท่าอยู่ในพื้นที่อำเภอตะกัวทุ่งและเดินทางไปศึกษาดูงานเกี่ยวกับธนาคารต้นไม้ที่ตำบลทุ่งขาโงกอำเภอเมืองพังงา
ทั่วๆไป
ทั่วๆไปก็คือกลุ่มออมทรัพย์